สวัสดีครับ กลับมาพบกับพวกเรา Nof Studio เช่นเคย โดยที่ในวันนี้ทุกคนก็มาอยู่กับการสปอยหนังเรื่อง Hitman Agent 47 เป็นหนังภาคต่อของซีรีส์สายลับ Agent 47 นะครับ ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็จะเล่าเรื่องราวของการตามหาตัวนักวิทยาศาสตร์ โดยที่เขาคนนี้ก็เป็นคนวิจัยและสร้างสายพันธุ์มนุษย์ที่มีความสามารถหลากหลายอย่าง และยังเพียบพร้อมสำหรับการเป็นมือสังหาร ซึ่งสิ่งที่ชายคนนี้สร้างก็คือ Agent สุดยอดมือสังหารที่ไม่มีใครบนโลกนี้สามารถเทียบเคียงได้ โดยที่เรื่องราวของการสร้าง Agent จะเป็นยังไง และพวกเขาจะสามารถตามหาตัวชายคนนี้เจอหรือไม่ เราไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับ หนังได้เปิดเรื่องไปที่ชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาคนนี้มีชื่อว่าเดียโก ดูเหมือนว่าเดียโกกำลังตามหาตัวใครบางคนอยู่ ซึ่งคนที่เขากำลังตามหาเธอมีชื่อว่าคาเทียแวนดิส ในระหว่างที่เดียโกกำลังตรวจสอบข้อมูล ระบบของเขาก็ได้แจ้งเตือนว่าพบตัวหญิงสาวคนนี้แล้ว แต่ก่อนที่เดียโกจะได้ทำอะไร ก็ได้มีใครบางคนลอบเล่นงานระบบคอมพิวเตอร์ของเดียโก ซึ่งทางด้านคนของเดียโกเมื่อรู้ว่าระบบถูกเล่นงาน พวกเขาก็ได้มาพาตัวเจ้านายหลบหนีออกไปจากที่นี่ โดยที่ทางฝั่งของเดียโก้ยังงงอยู่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนเล่นงานเรากันแน่ แต่ยังไงซะก็ต้องรีบไปจากที่นี่ก่อนเพราะว่าที่นี่มันอันตรายมาก ลูกน้องของเดียโก้ได้พาเจ้านายขับรถหลบหนีออกไป แต่ทั้งหมดดูเหมือนจะอยู่ในแผนการของชายปริศนาอยู่แล้ว ชายปริศนาได้ยิงเครื่องติดตามใส่รถของเดียโก้ และหลังจากที่ขบวนรถของเดียโก้วิ่งไปได้สักระยะ ชายคนนี้ก็ได้ใช้ระเบิดที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่อระบายน้ำจัดการกับรถของลูกน้องเดียโก้ไปหนึ่งคัน ต่อมาก็ได้ใช้ปืนที่ติดตั้งระบบยิงอัตโนมัติ ยิงจัดการกับลูกน้องของเดียโก้ไปอีกทำให้ในตอนนี้เหลือเพียงแค่รถของเดียโก้เพียงคันเดียว ทางฝั่งของเดียโก้ตอนนี้เขาร้อนใจมาก เพราะว่าลูกน้องได้ถูกเล่นงานไปหมดแล้ว แต่โชคยังดีที่รถของเดียโก้ขับมาถึงฐานที่มั่นอีกที่ได้ทันทำให้ในตอนนี้เดียโก้ต้องการรู้ให้ได้ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเล่นงานเขา เดียโก้ได้สั่งให้ลูกน้องทั้งสองคนที่นั่งอยู่รายงาน แต่ทั้งสองก็เงียบ ซึ่งนั่นก็เพราะว่าทั้งคู่ได้ตายไปแล้ว ทันใดนั้นได้มีชายในเงามืดใช้ปืนสังหารลูกน้องของเดียโก้ทั้งหมด และเขาคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล เขาคือ Hitman Agent 47 ชายผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นตำนานนักฆ่าเลยทีเดียว Hitman ได้เอ่ยถามเดียโก้ไปว่าหญิงสาวที่เขากำลังตามหานั้นอยู่ที่ไหน ตอนแรกเดียโก้ก็ไม่ยอมบอก เพราะว่ายังไงชายที่อยู่ตรงหน้าก็คงไม่ฆ่าเขาแน่ๆ เพราะว่าข้อมูลที่เขาต้องการนั้นมีเพียงแค่เดียโก้ที่รู้ แต่ทางฝั่งของ Hitman เขาก็ได้ชักมีดออกมา และพร้อมที่จะฆ่าเดียโก้ทิ้งทุกเมื่อ เนื่องจากข้อมูลที่เขาต้องการนั้นมี 2 ที่ ถ้าไม่ได้จากเดียโก้ก็เอาจากในฐานข้อมูลก็ได้ สิ่งนี้มันเลยทำให้เดียโก้รู้ว่าชายคนนี้ไม่ใช่ชายคนที่เขาจะเล่นด้วยได้ สุดท้ายเดียโก้ก็ยอมบอกข้อมูลมาว่าคาเทียนั้นอยู่ในกรุงเบอร์ลิน แถมยังได้บอกรหัสไฟล์ที่เก็บข้อมูลของคาเทียแวนดิตไว้ด้วย ทางฝั่งของชายนักฆ่าเมื่อเขาได้ข้อมูลแล้วเขาก็เดินจากไปโดยไว้ชีวิตของเดียโก้ไว้ แต่ทางฝั่งของเดียโก้ก็เล่นไม่ซื่อ เขาได้เดินไปเปิดตู้เก็บอาวุธ ซึ่งทั้งหมดมันก็อยู่ในการคาดการณ์ของ Hitman อยู่แล้ว เพราะว่าเมื่อเดียโก้เปิดตู้ระเบิดที่ถูกติดตั้งไว้ก็ได้ทำงานทันที ซึ่งนั่นก็ทำให้เดียโก้ถูกแรงระเบิดจนเสียชีวิต และจากแรงระเบิดทำให้คนที่อยู่ที่นี่แห่บุกเข้ามาในห้อง Hitman เลยเริ่มเปิดฉากใช้ปืนคู่ของเขายิงจัดการสังหารคนพวกนี้ทั้งหมด โดยที่ฝีมือของชายคนนี้ก็ยังยอดเยี่ยมเหมือนเคย เขาสามารถจัดการกับลูกน้องของเดียโก้ได้อย่างไม่ยากเย็นนัก หลังจากนั้น Hitman ก็ออกมาจากฐานที่มั่นของเดียโก้ราวกับว่าไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น ตัดภาพไปที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทซินดิเคต เลอแคร์เขานั้นเป็นประธานของที่นี่ ซึ่งเลอแคร์ก็ได้รับแจ้งว่าตอนนี้เดียโก้ลูกน้องของเขาได้ถูกฆ่าไปแล้ว สิ่งนี้เลยทำให้เลอแคร์นั้นหัวเสียมากๆ เพราะว่าเดียโก้ใกล้จะตามหาตัวเป้าหมายเจออยู่แล้ว เลอแคร์ก็เลยสั่งให้ลูกน้องของเขาอีกคนหนึ่งเล็งตามหาตัวของคาเทียให้เจอให้ได้ ซึ่งทางฝั่งของคาเทียตอนนี้เธอก็อยู่ที่กรุงเบอร์ลินจริงๆ เธอกำลังตามหาข้อมูลของใครบางคนอยู่ แต่เธอดันไม่รู้ทั้งชื่อที่อยู่ของชายคนนี้เลยทำให้เจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์ที่อยู่ที่นี่ไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้ แต่คาเทียก็ยังยืนกรานว่าเธอต้องการหาตัวชายคนนี้ และถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่จะบอกว่าประชากรของกรุงเบอร์ลินจะมีหลายล้านคน แต่คาเทียเธอก็มีความสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่าคนที่เข้าข่ายเป็นชายที่เธอตามหาอยู่นั้นมีเพียงแค่ไม่กี่พันคนเท่านั้น แต่ไม่ว่ายังไงเจ้าหน้าที่ก็ยังยืนยันว่าเขาไม่สามารถค้นข้อมูลของคนทั้งหมดให้กับคาเทียได้ สุดท้ายคาเทียก็เลยต้องยอมจำใจออกมาจากที่นี่ ตัวของคาเทียได้นั่งรถบัสไปยังอีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่เธอกำลังเดินทาง เธอเป็นคนที่ระแวดระวังตัวมากๆ เธอสังเกตทุกอย่างรอบๆตัว ซึ่งมันดูจะมากเกินไปซะด้วยซ้ำแต่ถึงแม้ว่าเธอจะทำขนาดนี้ก็ยังมีชายคนหนึ่งสะกดรอยตามเธอมา ตัวคาเทียเธอได้มายังร้านทำพาสปอร์ตปลอม ซึ่งหลังจากที่เธอได้พาสปอร์ตแล้วเธอก็ได้เดินกลับออกไป แต่เมื่อเธอเดินออกมา เธอก็ได้ยินเสียงหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังถูกทำร้าย คาเทียเธอเลยพยายามรวบรวมสมาธิ และวิเคราะห์จากเหตุการณ์ที่เกิดรอบๆตัว ซึ่งถึงแม้ว่าหญิงสาวคนดังกล่าวจะอยู่ในอพาร์ตเมนต์ด้านบน คาเทียเธอก็ยังสามารถรับรู้ได้ เธอเลยได้ช่วยหญิงสาวคนนี้ไว้ด้วยการกดกริ่ง จนเปิดโอกาสให้หญิงสาวคนนี้นั้นหนีลงมาด้านล่าง ซึ่งนี่มันก็เป็นอะไรที่เหนือมนุษย์มากๆ เพราะว่าคนธรรมดาคงไม่สามารถทำแบบนี้ได้แน่ ทางฝั่งของ Hitman ตอนนี้เขาก็เดินทางมาถึงกรุงเบอร์ลินแล้วเช่นกัน ซึ่งเมื่อมาถึงแล้ว Hitman ก็ได้ใช้ระบบของเขาตรวจหาที่อยู่ของคาเทียทันที ซึ่งในเวลาเดียวกันตัวคาเทียเธอก็ได้กลับมาถึงบ้าน ซึ่งภายในบ้านของเธอก็เต็มไปด้วยร่องรอยเอกสารของชายคนที่เธอกำลังตามหา ซึ่งดูเหมือนว่าเธอนั้นจะหมกมุ่นกับการตามหาตัวชายคนนี้มากๆ แถมตัวของคาเทียเธอยังป่วยจะต้องกินยากล่อมประสาทอยู่ตลอด สภาพของเธอนั้นดูทุรนทุรายจากอาการที่เกิดขึ้น เธอเลยได้กินยาและนอนพักไป ซึ่งเวลามันก็ได้ล่วงเลยมาถึงตอนกลางคืน ตอนนี้ระบบของ Hitman รู้แล้วว่าตัวของคาเทียนั้นอยู่ที่ไหน ชายนักฆ่าเลยรีบมุ่งหน้ามาที่นี่ แต่ทางด้านคาเทียในตอนที่เธอนอนอยู่ เธอรับรู้ได้ว่าชายนักฆ่ากำลังใกล้เข้ามา เธอเลยรีบลุกขึ้นแล้วรีบเก็บของเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ และเมื่อตัวของ Hitman มาถึงคาเทียเธอก็ได้วิ่งหนีไปถึงดาดฟ้าแล้ว ตัวคาเทียเธอได้รีบมายังสถานีรถไฟเพื่อนั่งรถหนีไป แต่ก่อนจะไปยากล่อมประสาทของเธอมันหมดไปแล้ว เธอเลยได้ใช้ความสามารถของเธอสังเกตคนรอบๆ จนเธอได้รู้ว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งมียาตัวนี้เหมือนกัน เธอเลยแกล้งเดินไปชนกับหญิงสาวคนนั้นเพื่อฉกยามา แต่แล้วชายคนที่เคยสะกดรอยตามคาเทียเขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ซึ่งชายคนนี้ก็มีชื่อว่าจอห์นสมิธ จอห์นได้บอกกับคาเทียว่าเขามาที่นี่ก็เพื่อปกป้องเธอ ซึ่งในตอนนี้เธอก็รู้ดีว่าคนที่กำลังตามล่าตัวเธออยู่ได้เข้าใกล้มาแล้ว ซึ่งจอห์นก็เป็นเพียงแค่คนเดียวที่จะสามารถช่วยเธอได้ แต่ยังไม่ทันจะคุยกันเสร็จฮิตแมนก็ได้โผล่ตัวออกมาและยิงเปิดฉากก่อนเลย จอห์นพยายามถ่วงเวลาฮิตแมนไว้และได้บอกให้คาเทียวิ่งไปยังสถานีรถไฟด้านล่าง ที่นั่นจะมีคนของเขาจอดรถรออยู่ คาเทียเธอเลยได้รีบวิ่งไปตามที่จอห์นบอก ส่วนจอห์นก็พยายามหยุดชายนักฆ่าที่อยู่ตรงหน้าอย่างสุดชีวิต แต่ดูเหมือนว่าฝีมือของเขาจะเทียบเคียงชายคนนี้ไม่ได้เลย จอห์นเป็นคนที่ถูกเล่นงานอยู่เพียงฝ่ายเดียว ไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนหรือการต่อสู้ระยะประชิด จอห์นก็ไม่สามารถเทียบชายที่อยู่ตรงหน้าได้ แต่ไม่ว่ายังไงเขาก็จะยื้อเวลาไว้ให้ได้มากที่สุด และก็ดูเหมือนว่าโชคจะเข้าข้างจอห์น เพราะว่าในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังต่อสู้กัน รถไฟได้แล่นผ่านมาพอดีทำให้ตัวของฮิตแมนต้องเสียเวลานอนหลบรถไฟขบวนนี้ก่อน เลยเปิดโอกาสให้จอห์นพาคาเทียขึ้นรถหลบหนีออกมาได้ แต่ถึงแม้ว่าจะหนีมาจากสถานีได้แล้ว เรื่องนี้มันก็ยังไม่จบ เพราะว่าฮิตแมนได้ใช้ปืนพกของเขายิงจัดการคนขับรถ จอห์นก็เลยต้องพาคาเทียวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต และถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปทั้งคู่ต้องไม่รอดแน่ จอห์นก็เลยพาคาเทียมายังสถานทูตพร้อมกับยิงปืนขึ้นฟ้าทำให้ทั้งสองคนนั้นถูกเจ้าหน้าที่จับไปด้านใน ส่วนฮิตแมนที่ตามมาเขาก็ได้ยืนมองอยู่ด้านนอก เพราะว่าถ้าหากผลีผลามเข้าไปต้องถูกเจ้าหน้าที่เล่นงานแน่ ซึ่งต่อมาตัวของคาเทียเธอก็ได้ถูกสอบสวน ว่าทำไมเธอกับจอห์นถึงมาที่นี่แถมยังใช้อาวุธที่หน้าสถานทูตอีก คาเทียเธอเลยได้เล่าทุกอย่างให้ฟังว่าเธอกำลังถูกใครบางคนตามล่าอยู่ แต่ในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกัน คาเทียเธอก็รับรู้ได้ว่า ตอนนี้ฮิตแมนได้มาถึงที่นี่แล้ว ทางฝั่งฮิตแมนเขาได้เข้ามาในสถานทูตพร้อมกับอาวุธครบมือโดยที่เขาไม่ได้เกรงกลัวอะไรเลย และทันทีที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบว่าฮิตแมนพกอาวุธเข้ามา พวกเขาก็ได้รีบคุมตัวชายคนนี้ไว้ ฮิตแมนได้ถูกพาตัวไปสอบสวน โดยที่หัวหน้าของที่นี่ก็ได้เอาอาวุธของฮิตแมนเข้ามาในห้องด้วย ปืนทุกกระบอกมันเป็นปืนที่สุดยอดและเนียบมากๆ ทางฝั่งฮิตแมนเขาก็ไม่ได้โกหกเลย เขาได้บอกว่าตัวเองเป็นมือสังหาร และมาที่นี่เพื่อจัดการกับหญิงสาวที่เพิ่งเข้ามา คำพูดสุดแสนจะโอ้อวดของฮิตแมนทำให้ชายที่สอบสวนเขาอยู่นั้นหัวเสียมากๆ เขาเลยได้ขู่ฮิตแมนให้พูดความจริงออกมา แต่ทางฝั่งชายนักฆ่าเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวอะไรแม้แต่น้อย แถมเขายังได้บอกอีกว่าไม่ใช่เขาที่ถูกขังอยู่ที่นี่ แต่เป็นนายที่ถูกขังอยู่ในห้องเดียวกับฉัน และตอนนี้แกก็เพิ่งเอาปืนมาให้ ทันใดนั้นฮิตแมนได้ลุกขึ้นพร้อมกับยกโต๊ะทำให้ปืนไรเฟิลที่ตั้งอยู่ตรงหน้าได้เกิดลั่น กระสุนได้ตัดกุญแจมือของฮิตแมน หลังจากนั้นชายนักฆ่าก็จัดการอัดเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในห้องนี้ทั้งหมด เพื่อที่เขาจะออกไปจัดการกับคาเทียให้ได้ ทางฝั่งจอห์นเมื่อเขารู้แล้วว่าฮิตแมนเข้ามาถึงที่นี่ จอห์นก็เลยจัดการกับเจ้าหน้าที่เหมือนกัน หลังจากนั้นเขาก็ได้วิ่งไปหาคาเทียเพื่อพาคาเทียหนีออกไป ส่วนฮิตแมนเขาก็ได้จัดการเจ้าหน้าที่พร้อมกับเปลี่ยนเสื้อผ้าทำให้สามารถออกมาจากสถานทูตได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อออกมาก็ต้องพบว่าตัวของจอห์นได้พาคาเทียขับรถหนีไปแล้ว ซึ่งถึงแม้ว่าคาเทียเธอจะอยู่ห่างไปมาก ตัวฮิตแมนก็ยังไม่ยอม เขาได้รีบวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้า เพื่อที่จะใช้ปืนสไนเปอร์ยิงจัดการกับเธอ ในเวลาเดียวกันทางด้านคาเทีย เธอรู้สึกสับสนกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาก เธอเลยได้ถามจอห์นไปว่าจอห์นเป็นใครกันแน่ จอห์นก็เลยบอกว่าเขามาจากบริษัทซินดิเคตถูกส่งตัวมาให้ปกป้องคาเทีย เนื่องจากองค์กรของจอห์นรู้ว่าคนที่คาเทียกำลังตามหาอยู่เขามีชื่อว่าปีเตอร์ ซึ่งเขาก็เป็นพ่อของคาเทียเอง ปีเตอร์นั้นเป็นหัวหน้านักวิทยาศาสตร์ที่วิจัยและดัดแปลงโครงสร้างของมนุษย์ จนปีเตอร์ได้สร้างมนุษย์ที่มีความสุดยอดขึ้นมา และนั่นก็คือโครงการ Agent โครงการที่สร้างมือสังหารที่สุดยอดที่สุด จอห์นก็ได้บอกรายละเอียดต่างๆของโครงการนี้ แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน คาเทียก็ได้ถูก Hitman ที่อยู่บนดาดฟ้าลอบยิงมาจากที่ที่ไกลมากๆ แต่ดูเหมือนว่า Hitman จะพลาดไป เพราะว่ากระสุนมันแค่ถากแขนเธอไปเท่านั้น ตอนนี้ทั้งสองคนได้มาพักอยู่ที่โรงแรม ซึ่งคาเทียที่เพิ่งรู้เรื่องราวของพ่อทำให้เธอถามจอห์นไปว่าจอห์นรู้เรื่องอะไรอีกไหม จอห์นเลยบอกว่าปีเตอร์ได้เพิ่มทักษะการเอาตัวรอดให้กับคาเทีย สิ่งนี้เลยเป็นเหตุผลที่คาเทียสามารถรับรู้สิ่งรอบตัวได้มากกว่าคนปกติ ทางด้านคาเทียเมื่อเธอได้รู้แบบนี้แล้ว เธอจึงได้หยิบเอกสารที่เธอใช้ตามหาตัวพ่อของเธอมาโดยตลอด พร้อมกับได้ถามข้อมูลกับจอห์นไปว่ามีข้อมูลอะไรของพ่อเธออีก จอห์นจึงบอกข้อมูลว่าปีเตอร์นั้นมีอายุ 70 กว่าแล้ว เขานั้นเป็นคนที่ชอบกล้วยไม้มากๆ แต่เรื่องที่เลวร้ายปีเตอร์นั้นเป็นมะเร็งปอดระยะที่ 3 ซึ่งนี่คงทำให้เขานั้นอยู่ได้อีกไม่นาน คาเทียรู้สึกตกใจเมื่อรู้ว่าพ่อของเธอกำลังจะจากไป แต่เธอก็ได้ตั้งสติและใช้ความสามารถของเธอเรียบเรียงข้อมูลและสรุปได้ว่าพ่อของเธอนั้นอยู่ที่ไหน ซึ่งทางฝั่งของจอห์นเมื่อเห็นว่าคาเทียรู้ตำแหน่งของพ่อ ก็รีบถามคาเทียทันทีว่าปีเตอร์นั้นอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่แล้วคนที่ทั้งสองคนไม่ได้คาดคิดก็ได้มาถึง Hitman ได้โผล่เข้าไปในห้องพร้อมกับสังหารจอห์นทิ้งในทันที หลังจากนั้นเขาก็ได้จัดการคาเทียจนสลบและพาตัวคาเทียออกมา สักพักหนึ่งตัวของหญิงสาวก็ได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพบว่าเธอนั้นถูกจับมัดไว้ในห้องที่มืดมากๆ เธอจึงได้ถามชายที่อยู่ตรงหน้าไปว่าทำแบบนี้ทำไมกันแน่ ตัว Hitman เลยได้บอกไปว่าทางฝั่งจอห์นก็เพียงแค่ต้องการให้เธอนั้นตามหาพ่อ เมื่อพบพ่อเธอแล้วเขาก็จะฆ่าเธอทิ้งทำให้ Hitman มาที่นี่ก็เพื่อต้องการช่วยเธอต่างหาก ชายนักฆ่าได้จับมือกับหญิงสาว สิ่งนี้มันทำให้คาเทียเห็นความทรงจำของเธอในวัยเด็ก เธอได้เห็นเหตุการณ์ในวันที่ครอบครัวของเธอกำลังถูกตามล่า ซึ่งในระหว่างที่พ่อของคาเทียกำลังพาเธอหนี ตัว Hitman ในวัยเด็กก็อยู่ที่นั่นเช่นกัน ต่อมาเธอยังได้เห็นภาพเหตุการณ์ในตอนที่พ่อพาเธอมาซ่อน ซึ่งหลังจากนั้นพ่อก็ได้ทิ้งเธอไป มันทำให้เธอนั้นเสียใจมาก คาเทียที่ได้เห็นความทรงจำของเธออีกครั้ง เธอนั้นได้เสียใจและร้องไห้ออกมา แต่ทางด้าน Hitman ก็ได้ตอบกลับไป ว่าเรามาตามหาตัวพ่อเธอและให้เธอถามเองดีกว่าว่าทำไมถึงทิ้งเธอไปในวันนั้น แต่ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะรู้แล้วว่าทั้งสองคนไม่ใช่ศัตรูกัน ตัว Hitman ก็ยังไม่ยอมปล่อยเธอ แถมชายนักฆ่ายังเดินไปเปิดเครื่องให้ใบพัดเครื่องบินทำงาน และด้วยความแรงของใบพัดนี้มันก็กำลังจะดูดคาเทียเข้าไป ทางด้านคาเทียเธอตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก แต่เธอก็ได้รวบรวมสติและใช้ความสามารถที่เหนือมนุษย์ของเธอ วิเคราะห์ถึงวิธีการแก้มัด จนในที่สุดเธอก็ได้ใช้ความสามารถของเธอแก้มัดที่ตัวของ Hitman มัดไว้จนสำเร็จทั้งหมดมันก็เป็นเพียงแค่การทดสอบของ Hitman เอง และเมื่อคาเทียผ่านการทดสอบมาเลยทำให้เขารู้ว่าคาเทียนั้นเป็นตัวจริง ซึ่ง Hitman ก็ได้บอกให้คาเทียเลิกยากล่อมประสาทและยอมรับสิ่งที่เธอเป็นซะคำพูดนี้มาเลยทำให้คาเทียสงสัยและถามกลับไปว่าแล้วเธอนั้นเป็นอะไรกันแน่ Hitman ก็เลยบอกความจริงไปว่าเธอก็เป็นเหมือนกับเขา แต่เธอเพียงแค่เหนือกว่า จริงๆแล้วคาเทียเธอก็มีรหัสแถมรหัสของเธอก็คือ 90 เลยทำให้เธอเหนือกว่า Hitman ที่มีรหัส 47 อยู่มาก ซึ่งในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกัน คนของ Syndicate ที่เลอแคร์ส่งมาก็ได้มาถึงที่นี่ Hitman เลยได้ถามคาเทียไปว่าถ้าเป็นเธอเธอจะทำแบบไหน คาเทียเธอเลยได้ใช้ความสามารถของเธอตรวจสอบจนได้รู้ว่าจำนวนคนที่บุกเข้ามานั้นมีมากเกินไป พวกเราควรจะหลบหนีไปแบบเงียบๆ แต่ทางฝั่งฮิตแมนเขาก็ไม่เอาแบบนั้น ฮิตแมนได้บอกให้คาเทียทิ้งความหวาดกลัวไปซะ เราจะไปจัดการเจ้าพวกนี้ให้สิ้นซาก ทั้งสองได้ร่วมมือกันโดยได้ใช้ความสามารถของฮิตแมนบวกกับการรับรู้ที่เหนือมนุษย์ของคาเทีย เลยทำให้ทั้งคู่สามารถจัดการกับเจ้าหน้าที่ของซินดิเคตไปได้หลายคน แต่จู่ๆก็ได้มีชายคนหนึ่งเข้ามาเล่นงานคาเทีย ซึ่งเขาคนนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนไกล เขาคือจอห์นที่เพิ่งถูกฮิตแมนสังหารไปนั่นเอง เหตุผลที่จอห์นยังไม่ตายก็เพราะว่าทางซินดิเคตได้สร้างชุดเกราะนาโนฉีดเข้าไปใต้ผิวหนังของจอห์นทำให้ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งมากๆ ซึ่งจอห์นก็ได้เข้าต่อสู้กับฮิตแมนแต่ในครั้งนี้เป็นฝั่งของจอห์นที่ได้เปรียบ โดยความที่ร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งมากๆ เลยทำให้การต่อสู้กันด้วยหมัดฮิตแมนนั้นสู้ไม่ได้เลย จอห์นนั้นไล่อัดฮิตแมนไปเรื่อยๆ จนเขานั้นมีโอกาสที่จะฆ่าฮิตแมนทิ้ง แต่จอห์นก็ยังไม่ทำเพราะว่าเขาต้องการให้ฮิตแมนพูดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่า สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ผิดมหันต์มากๆ เพราะว่าคาเทียที่เธอเปิดใจยอมรับความสามารถของเธอจริงๆ เธอได้จัดการลูกน้องของจอห์นพร้อมกับยิงไปที่ใบพัดเครื่องบินที่กำลังทำงานอยู่ทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง จอห์นถูกแรงระเบิดเล่นงานจนสลบไป ส่วนทั้งคู่ก็สามารถหนีรอดมาจากสถานการณ์นี้ได้ ตอนนี้ทั้งคู่จะต้องตามหาตัวของปีเตอร์ให้เจอก่อน เพราะว่าถ้าหากทางซินดิเคตได้ตัวเขาไป โครงการ Agent ที่สร้างสุดยอดมือสังหารจะต้องถูกรื้อขึ้นมาอีกครั้งแน่ ทั้งสองคนเลยได้เดินทางมาที่ประเทศสิงคโปร์ เนื่องจากตัวของคาเทียรู้ว่าปีเตอร์พ่อของเธอนั้นอยู่ที่นี่ และเมื่อทั้งสองคนเดินทางมาถึงสนามบิน สำนักงานใหญ่ของซินดิเคตนั้นตั้งอยู่ที่สิงคโปร์เหมือนกัน พวกเขาคงสามารถเข้าถึงกล้องวงจรปิดได้ทุกตัว ฮิตแมนก็เลยบอกให้คาเทียนั้นเดินหลบกล้องวงจรปิดทุกตัวไปให้ได้ ซึ่งทางฝั่งของฮิตแมนในระหว่างที่เดินออกมา เขาก็ได้หยิบชุดของนักบินและปลอมตัวเดินออกมาอย่างง่ายดาย ส่วนคาเทียเธอต้องใช้ความสามารถของเธอหลบกล้องวงจรปิดทุกตัวในสนามบิน ซึ่งกว่าเธอจะหลบและสามารถออกมาถึงด้านหน้า มันก็เป็นอะไรที่ยากเอามากๆ กลับกันทางฝั่งของฮิตแมนดูเหมือนเขาจะชิลมาก เพราะว่าเขาได้ไปเอารถมารอรับคาเทียอยู่แล้ว นี่ก็เลยทำให้คาเทียนั้นรู้สึกเสียหน้าไปเลย เพราะว่าเธอคงใช้เวลามากเกินไปสินะ หลังจากที่ทั้งสองคนออกมาจากสนามบินได้แล้ว ทั้งคู่ก็มาพักอยู่ที่โรงแรม ทางฝั่งฮิตแมนเขาก็นั่งรับมีดไปอย่างเงียบๆ คาเทียที่เธอรู้สึกสงสัย เธอเลยถามฮิตแมนไปว่าเขานั้นเป็นมนุษย์หรือเปล่า จริงไหมที่ agent อย่างเขานั้นไม่มีความรู้สึกอะไรสักอย่างเลย ในตอนแรกฮิตแมนก็ไม่อยากโต้ตอบ แต่เขาก็ได้บอกไปว่าจริงเขานั้นไม่มีความรู้สึก เนื่องจากงานนักฆ่าที่เขาทำอารมณ์นั้นเป็นสิ่งไม่จำเป็น แต่ทางฝั่งคาเทียเธอก็ไม่เชื่อ เธอนั้นเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนต้องมีความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเสียใจ มีความสุขหรือแม้แต่ความรัก ซึ่งเธอก็เชื่อว่าฮิตแมนยังต้องมีความรู้สึกแบบนี้อยู่แน่ ซึ่งทางฝั่งของฮิตแมนเขาก็ไม่อยากต่อปากต่อคำ เขาได้พูดตัดบทไปว่ามันถึงเวลาที่เขาจะต้องนอนพักแล้ว ฮิตแมนได้วางปืนพกของเขาไว้ข้างๆ และนั่งหลับอยู่แบบนั้นเพื่อจะเตรียมพร้อมกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ส่วนทางฝั่งคาเทียที่นอนไม่หลับเธอก็ได้ไปว่ายน้ำแต่เมื่อเธอกลับมาก็ยังเห็นสภาพของฮิตแมนเป็นเหมือนเดิม เธอได้เหลือบไปเห็นปืนคู่ของชายนักฆ่า ด้วยความอยากรู้อยากเห็นเธอเลยเอาปืนคู่นี้ไปถอดชิ้นส่วนทำให้เมื่อถึงตอนเช้าตัวคาเทียรับรู้ว่ากำลังมีนักฆ่าหลายคนบุกเข้ามาที่นี่ซึ่ง Hitman ก็รับรู้เหมือนกันแต่เมื่อชายนักฆ่าจะหยิบปืนปืนของเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ซะแล้ว Hitman ก็เลยต้องจำใจจัดการกับเจ้าพวกนี้ด้วยมือเปล่าซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีอาวุธเขาก็สามารถจัดการเจ้าพวกนี้ได้อย่างง่ายดายซึ่งทางฝั่งของคาเทียเธอก็ได้มาขอโทษพร้อมกับบอกไปว่าเธอจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วตอนนี้ทั้งคู่นั้นอยู่ที่นี่ไม่ได้ถึงแม้ว่าเจ้าพวกนี้จะเป็นนักฆ่าอิสระที่ไม่ใช่คนของซินดิเคตแต่หมายความว่ามีคนรู้ที่อยู่ของพวกเขาแล้ว Hitman ได้ย้อนถามคาเทียไปว่าเธอพลาดตรงไหนหญิงสาวเธอเลยได้ย้อนคิดจนเธอได้พบว่าเธอคงถูกกล้องตรงทางออกจับภาพได้นั่นหมายความว่าทางซินดิเคตก็ต้องรู้ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่เช่นกันทั้งสองเลยจำเป็นจะต้องรีบมุ่งหน้าไปหาปีเตอร์ให้เร็วที่สุดซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะออกมาจากลิฟต์ Hitman ก็ได้ฉกเครื่องพ่นยาของเด็กที่อยู่ด้านหลังมาด้วยทางฝั่งของซินดิเคตพวกเขาสามารถจับภาพของทั้งสองคนที่โรงแรมได้เลอแคร์เลยได้รีบสั่งให้จอห์นสมิธไปจับตัวปีเตอร์มาให้ได้เร็วที่สุดตัดกลับไปที่คาเทียเธอได้เดินทางมาหาปีเตอร์พ่อของเธอที่สวนดอกไม้ซึ่งเมื่อทั้งสองได้เจอกันตัวปีเตอร์ก็จำได้ทันทีว่าคาเทียนั้นเป็นลูกสาวของเขาทางฝั่งคาเทียได้เอ่ยถามพ่อไปว่าทำไมพ่อเธอทิ้งเธอไปแบบนั้นแถมยังได้สร้างความหวาดกลัวภายในใจให้กับเธออีกปีเตอร์เลยได้เล่าทุกอย่างให้กับลูกสาวฟังว่าเขากับแม่ของคาเทียทั้งสองคนนั้นมีลูกกันไม่ได้แต่ทั้งสองคนก็รักกันมากและทั้งสองคนก็ได้ฝ่าฝืนคำสั่งจนได้เกิดคาเทียขึ้นมาแต่ปีเตอร์นั้นรู้ว่าคาเทียจะต้องถูกตามล่าตัวแน่ปีเตอร์ก็เลยได้เพิ่มทักษะการเอาตัวรอดไว้ให้ในตัวเธอสิ่งนี้ก็เลยเป็นคำตอบในความสามารถของเธอและเป็นเหตุผลที่เธอสามารถหลบหนีซินดิเคตมาได้นานขนาดนี้ซึ่งเหตุผลที่ปีเตอร์ต้องทำให้คาเทียนั้นเหนือมนุษย์ก็เพราะว่าเขาต้องการให้ลูกสาวนั้นเป็นอิสระจากซินดิเคตแต่ทางฝั่งของคาเทียเธอกลับไม่ชอบความสามารถนี้แม้แต่น้อยในระหว่างที่สองพ่อลูกกำลังคุยกันชายนักฆ่าก็ได้เดินมาจากอีกทางปีเตอร์นั้นรู้ดีว่า Hitman จะต้องถูกส่งตัวมาฆ่าเขาแน่ๆปีเตอร์เลยน้อมรับความตายที่กำลังจะมาถึงแต่ผิดคาดที่ชายนักฆ่าไม่ได้มาที่นี่เพื่อสังหารเขาแต่ Hitman มาที่นี่เพื่อจัดการกับคนของซินดิเคตที่มาจากทางด้านหลังต่างหาก Hitman ได้จัดการกับคนของซินดิเคตที่กำลังวิ่งเข้ามาหลังจากนั้นก็ได้พาสองพ่อลูกหลบหนีไปจากที่นี่สิ่งนี้มาทำให้ปีเตอร์นั้นดีใจมากเพราะว่าตัวของ Hitman ก็เปรียบเสมือนพี่ชายของคาเทียและเมื่อทั้งสองคนร่วมมือกันความหวังที่ลูกสาวของเขาจะมีครอบครัวมันก็เป็นจริงสักทีทั้งสามได้พากันหนีออกมาจากสวนดอกไม้แต่แล้วจอห์นก็ได้พาพรรคพวกมาจอดขวางทางออกทุกทางไว้ทำให้ Hitman ต้องขับรถหลบหนีการตามล่าภายในอาคารการไล่ล่าเป็นไปอย่างดุเดือดจอห์นได้สั่งให้ลูกน้องขับรถไปขัดขวางพวกของ Hitman ให้ได้แต่ตัว Hitman ก็ได้ใช้ทักษะของเขาจัดการลูกน้องของจอห์นที่เขาส่งมาทั้งหมดแต่ถึงอย่างนั้นก็ยังหลบหนีไปจากที่นี่ไม่ได้เพราะว่าตัวของจอห์นก็ยังไล่ล่าพวกเขามาอยู่ Hitman ได้ขอให้คาเทียใช้ความสามารถของเธออีกครั้งคาเทียเธอเลยได้ใช้ความสามารถของเธอบอกให้ Hitman ขับรถฝ่าออกไป ซึ่งถึงแม้ว่าจอห์นจะพยายามยกแนวกั้นกันไม่ให้ทั้ง 3 คนหลบหนีไปได้ แต่สุดท้ายก็เป็นฝั่งของจอห์นที่ต้องถูกแนวกั้นนี้เล่นงานซะแทน คาเทียที่เธอรู้สึกหมดความอดทนกับพวกของจอห์นแล้ว เธอเลยอยากจะไปฆ่าเลอแคร์ที่เป็นหัวหน้าพวกนี้ให้ได้ เพราะว่าถ้าหากเลอแคร์ตายไปคนหนึ่งเรื่องนี้มันจะได้จบลง แต่ว่าฮิตแมนก็สวนกลับไปว่ามันเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากตัวของเลอแคร์ไม่เคยออกจากห้องนิรภัยเลย แถมเขาก็ยังมีบอดี้การ์ดอยู่มากมาย ซึ่งก็มี agent หลายคนที่เคยคิดจะฆ่าเขา แต่ทุกคนก็ต้องจบชีวิตลงทั้งหมด แถมเมื่อพวกเขาขับรถมาได้สักระยะ คนของซินดิเคตก็ได้ยิงสลิงใส่รถของพวกเขา ซึ่งผลจากสลิงทำให้ทั้ง 3 คนไม่สามารถหลบหนีไปไหนได้ ฮิตแมนเลยตัดสินใจลงมาจากรถและจัดการกับเจ้าพวกนี้ทั้งหมด และถึงแม้ว่าเขาจะมีฝีมือมาก และสามารถจัดการกับลูกน้องของจอห์นไปได้หลายคน ในระหว่างที่ทั้ง 3 คนกำลังจะหนีปีเตอร์ก็ได้พลาดถูกยิงเข้าที่ขา ฮิตแมนเลยจำเป็นจะต้องพาคาเทียหนีไป เพราะว่าถ้าหากพวกนั้นรู้ว่าคาเทียเป็นผลการทดลองของปีเตอร์ เธอจะต้องตกอยู่ในอันตรายแน่ๆ แต่ก่อนที่เขาจะไปเขาก็ได้เอาเครื่องพ่นยาใส่ไว้ในกระเป๋าของปีเตอร์ไว้ เนื่องจากโรคมะเร็งปอดของเขา เขาเลยจำเป็นจะต้องมีสิ่งนี้ คาเทียนั้นเสียใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาก เธอนั้นโกรธจนแทบจะอยากฆ่าฮิตแมนทิ้งเลยด้วยซ้ำ เธอนั้นโวยวายไม่หยุดเพราะว่าเธอมีพ่อเพียงแค่คนเดียว จนฮิตแมนต้องฝังเข็มทำให้เธอสลบและพาเธอหลบหนีไป ส่วนทางฝั่งของปีเตอร์เขาได้ถูกจับตัวกลับไปที่ซินดิเคต จอห์นต้องการให้ปีเตอร์บอกวิธีที่จะสร้างสุดยอดมนุษย์อย่าง agent ให้กับพวกเขา แต่ทางด้านปีเตอร์เขาก็ไม่ยอมบอก แถมปีเตอร์ก็ยังดูถูกว่าจอห์นเป็นผลการทดลองที่ล้มเหลว ไม่มีวันที่จะไปเทียบ agent อย่างฮิตแมนได้ทำให้จอห์นที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็ฉุนขาด เขาเลยตั้งใจจะฉีดยาเพื่อทรมานให้ปีเตอร์พูดความจริง แต่เลอแคร์ที่รู้ว่าจอห์นกำลังจะทำสิ่งผิดพลาด เขาก็ได้ออกมาจากห้องนิรภัยเพื่อถ่อมาถึงที่นี่ เลอแคร์ได้บอกกับลูกน้องว่าเขาจะคุยกับปีเตอร์เอง นั่นก็เพราะทั้งสองคนนั้นเคยร่วมงานในโปรเจกต์ agent กันมาก่อน แต่ถึงแม้ว่าเลอแคร์จะเป็นคนมาขอเอง ปีเตอร์ก็ไม่ยอมบอกอะไรเลย ซึ่งในระหว่างที่เลอแคร์กำลังข่มขู่ให้ปีเตอร์บอกความจริงมาทั้งหมด ฮิตแมนก็ได้ทำการแฮ็กระบบของซินดิเคตและได้ติดต่อเข้ามาภายในห้อง ว่าตัวเขาได้เอาสิ่งที่เลอแคร์ต้องการมามอบให้ถึงที่แล้ว ซึ่งนั่นก็คือคาเทียที่ถูกมัดติดไว้กับฮอและฮอลำนี้ก็บินอยู่ด้านหน้าตึกของซินดิเคตแล้วด้วย ฮิตแมนต้องการแลกตัวคาเทียกับปีเตอร์ ซึ่งทางฝั่งของเลอแคร์เมื่อเขารู้ว่าคาเทียเป็นสิ่งที่เขาต้องการ ก็เลยตอบรับข้อเสนอนี้ไปพร้อมกับบอกให้เอาฮอไปจอดด้านบน แต่ทางฝั่งของคาเทียเธอได้ฟื้นขึ้นมา และเมื่อเธอรับรู้ได้ว่าสถานการณ์มันเป็นแบบนี้ เธอเลยตัดสินใจขับฮอพุ่งเข้ามาด้านในทันที ซึ่งทางฝั่งของเลอแคร์ที่เห็นว่าท่าไม่ค่อยดีก็เลยสั่งให้จอนั้นพาเขาไปหลบยังห้องปลอดภัย ด้านคาเทียเธอก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ซึ่งเมื่อเธอเข้ามาด้านในอาคารได้แล้ว เธอก็ได้ใช้ความสามารถของเธอจัดการกับคนของซินดิเคตไปทีละคนทีละคน ความสามารถของเธอนั้นมีเหลือล้นมาก มันเลยไม่ใช่เรื่องยากที่เธอจะจัดการกับคนเหล่านี้ ส่วนทางด้านเลอแคร์จอห์นได้พาเขามาส่งยังห้องนิรภัยได้สำเร็จ แต่เมื่อเปิดประตูเข้ามากระสุนก็ได้ยิงแสกหน้าเลอแคร์ไปทันที โชคดีที่จอห์นใช้มือของเขารับกระสุนของฮิตแมนไว้ได้ จอห์นได้สั่งให้ลูกน้องที่เหลือพาเจ้านายไปส่งที่ดาดฟ้า ส่วนเขาจะจัดการกับมือสังหารคนนี้เอง ทั้งสองคนได้เข้าต่อสู้กันอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้มันจะเป็นครั้งสุดท้าย การต่อสู้ก็เป็นไปอย่างดุเดือด ถึงแม้ว่าฮิตแมนจะยิงจอห์นไปหลายนัด แต่โดยร่างกายที่ห่อหุ้มไปด้วยเหล็ก จอห์นเลยไม่เป็นอะไรมาก และเป็นฝั่งที่ได้เปรียบฮิตแมนอีกครั้ง แต่มันก็เหมือนเดิม เมื่อจอห์นมีโอกาสสังหารฮิตแมนทิ้ง เขาก็ไม่ยอมลงมือ นั่นก็เพราะเขาต้องการให้ฮิตแมนยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งกว่า จนสุดท้ายจอห์นก็ได้พลาดท่า ถูกฮิตแมนเอาลวดรัดที่คอแล้วก็เสียบไปกับสายไฟฟ้า ทำให้ร่างกายที่เต็มไปด้วยเหล็กของจอห์นถูกไฟฟ้าช็อตจนตายลงในที่สุด และหลังจากที่ Hitman จัดการจอห์นเสร็จคาเทียเธอก็ได้ขึ้นมา ทั้งสองได้เจอกันอีกครั้ง ตอนนี้คาเทียนั้นอยากฆ่า Hitman มากๆที่ทำกับเธอแบบนี้ แต่เธอดันมีเรื่องต้องทำก่อน ซึ่งนั่นก็คือไปช่วยปีเตอร์พ่อของเธอและฆ่าตัวของเลอแคร์ทิ้งให้ได้ และในเมื่อเป้าหมายของทั้งสองคนตรงกันอีกครั้ง ทั้งคู่ก็ได้ร่วมมือกันบุกขึ้นไปจัดการกับเลอแคร์ ระหว่างทางก็ได้จัดการกับคนของ Syndicate ไปเรื่อยๆ และในเมื่อสองสุดยอดร่วมมือกันก็ไม่มีใครสามารถต้านทานพวกเขาได้ จนในที่สุดทั้งสองคนก็ได้ขึ้นมาถึงดาดฟ้า แต่โชคร้ายที่เลอแคร์พร้อมกับปีเตอร์ได้ขึ้นฮอบินหนีไปแล้ว ส่วนทั้งสองคนก็ต้องเสียเวลาจัดการกับลูกน้องของเลอแคร์ที่เหลือทำให้สุดท้ายทั้งคู่ก็ต้องพลาดโอกาสที่จะช่วยปีเตอร์และฆ่าเลอแคร์ทิ้ง ทางฝั่งของเลอแคร์และปีเตอร์ จอมวายร้ายได้พูดกับอดีตเพื่อนสนิทไม่ว่ายังไงเขาจะตามจับตัวคาเทียให้ได้ ทางฝั่งของปีเตอร์ก็ได้ตอบกลับไปว่ามันไม่มีวันเป็นไปได้หรอก ปีเตอร์ได้หยิบเครื่องพ่นยาที่ Hitman ใส่ไว้ในกระเป๋าของเขา ซึ่งทันทีที่เขากดเจ้าเครื่องนี้ระเบิดมันก็ได้ทำงาน จนฮอที่ทั้งคู่นั่งมานั้นแหลกละเอียดแบบไม่มีชิ้นดี คาเทียเธอนั้นเสียใจจากการจากไปของพ่อ ส่วน Hitman เขาก็ได้โทรกลับไปยืนยันว่าเป้าหมายได้ตายแล้ว ซึ่งเป้าหมายของ Hitman คนนี้ก็ไม่ใช่ปีเตอร์ แต่เป็นเลอแคร์ต่างหาก แต่ทางด้านไดอาน่าก็ถามว่าเป้าหมายอีกคนหนึ่งล่ะ ซึ่งเป้าหมายคนนั้นคงไม่ใช่ใครที่ไหนไกล น่าจะเป็นคาเทียนี่เอง ตัว Hitman ที่ไม่เคยทำงานพลาด แต่ครั้งนี้เขากลับทิ้งภารกิจ และไม่ยอมสังหารเป้าหมายตามคำสั่ง เขาได้โยนโทรศัพท์มือถือขององค์กร Agent ทิ้งไป ราวกับว่าเขาจะไม่ทำงานเป็นนักฆ่าแบบนี้อีกแล้ว ซึ่งถึงแม้ว่า Hitman จะไม่ฆ่าคาเทีย แต่คาเทียเธอก็มีความแค้นอยู่มาก เหตุผลที่พ่อเธอมาตายมันก็เป็นเพราะว่าตัวของ Hitman เอง เธอเลยตั้งใจที่จะฆ่าชายตรงหน้าเพื่อล้างแค้น แต่ทางฝั่ง Hitman ก็ได้ตอบกลับมาว่าที่เขาทำทั้งหมดก็เพื่ออิสรภาพของตัวของคาเทีย ด้านคาเทียก็คิดว่าสิ่งนี้คงเป็นโปรแกรมที่พ่อของเธอตั้งไว้ แต่ดูเหมือนว่า Hitman คงทำเรื่องนี้ด้วยความตั้งใจของตัวเอง สุดท้ายทั้งสองคนก็เลยไม่ได้สู้กัน ทั้งสองกำลังจะกลับลงจากตึกนี้ไป แต่จากเหตุการณ์ที่ทั้งคู่ทำป่านนี้นักฆ่าจำนวนมากคงบุกมาที่นี่แล้ว ทางฝั่งของคาเทียเธอก็รับรู้ได้ว่าไม่ใช่นักฆ่าหลายคน แต่มีเพียงแค่คนเดียวที่ถูกส่งตัวมาที่นี่ ทันใดนั้นประตูลิฟต์ก็ได้เปิดออกเผยให้เห็น agent อีกคน โดยที่เขาคนนี้ก็คือ Agent 48 เป็นนักฆ่าที่ไดอาน่าส่งมาจัดการกับทั้งคู่ ซึ่งเมื่อทั้งสองคนเจอหน้ากัน Agent 48 ก็ได้กล่าวว่าไดอาน่าฝากทักทาย หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็ได้ลั่นไกใส่กัน และหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง Hitman Agent 47 ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDb ไปถึง 5.7 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomato ไป 40% นะครับ ถือว่าเป็นหนังภาคต่อที่พอใช้ได้ ยังไงทุกคนอย่าลืมไปหาดูกันให้ได้นะ เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อๆไปด้วยนะครับ ซึ่งสุดท้ายนี้ก่อนที่จะจากกันไป อย่าลืมถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟนะครับ ขอบคุณครับ